2 คูณ 8 ได้เท่าไหร่นะ ก็เหมือนเคยค่ะ ลาก2เส้น1เส้น2เส้น เลข8ล่ะคะ เลข8ก็แนวนอน 1 2 3 4 5 6 7 8 มานับจุดตัดกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 2 คูณ 8 เท่ากับ 16 เก่งมากค่ะ เลข2คือจำนวนกลุ่ม เลข8คือจำนวนสมาชิก